สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ อยู่กับผมนิกจากตำรากอลิล่าในคลิปนี้เราจะมาอยู่กับกิจกรรม มหกรรมเทศกาลตีกลองโห่ร้องแห่งAratakiกันครับ โดยเงื่อนไขในการเข้าเล่นกิจกรรม เราจะต้อง AR มากกว่าหรือเท่ากับ 30 และสำเร็จ quest แผนหลบหนีออกจากริโตะใน quest เทพเจ้าบทที่ 2 ฉากที่ 1 เทพเจ้าผู้เป็นนิรันดร์ที่ไม่สั่นคลอน โดยที่กิจกรรมนี้เมื่อเราเข้าเกมมาเราจะได้รับจดหมายมาหนึ่งฉบับ นั่นก็คือจดหมายจากอิโตะครับ โดยมีข้อความระบุไว้ ผมขออธิบายสั้นๆนะครับ เป็นคำเรียนเชิญให้เราไปร่วมเทศกาลแห่งแก๊งAratakiครับ เมื่อเราอ่านจดหมายเสร็จแล้วเราจะได้หนังสือมาหนึ่งเล่มครับ หลังจากนั้นเราก็เดินตาม quest ได้เลยครับ เริ่มแรกเรา warp ไปที่เมืองริโตะครับ เราจะต้องไปคุยกับพี่ชายคนหนึ่งก่อน นี่แหละครับ พี่ชายคนนี้ครับ อย่าเพิ่งเดินเลยไปนะ ให้เราทำการคุยกับคุณซาซาโนะให้เรียบร้อยก่อนนะครับ และหลังจากนี้ quest จะนำเราไปจุดต่างๆเองครับ หลังจากที่เราผ่านการคุยกับ NPC มาอย่างยาวนาน เราก็มาถึงแก๊งAratakiจนได้ครับ แต่ก็ยังไม่หมดนะครับ เราต้องคุยกับเหล่าสมาชิก และก็หัวหน้าแห่งแก๊งAratakiก่อนครับ การคุยตรงจุดนี้มันยาวนานพอสมควรนะครับ ผมขออนุญาตตัดภาพไปเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปครับ หลังจากเราคุยกันมาอย่างยาวนานแล้ว ทีนี้เราก็มาเริ่มเล่นกิจกรรมกันเลยครับ
俺は荒滝豪湖祭の案内人の玄太だ。
โดยเริ่มแรกเขาจะให้เราปรับตำแหน่งนิ้วของเราก่อนนะครับ
豪湖祭園を始める準備ができたか
ว่านิ้วของเราจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนถึงจะกดได้ถนัดที่สุด
この小鼓だが、親分が一つこれだ。
โดยตำแหน่งนิ้วนี้มันจะสำคัญที่สุดในกรณีที่เราเล่นกับโทรศัพท์นะครับ
詳しくないが、始める前にこうすればより美しい音が出るはずだ。さあ、試してみてくれ。
พวกเราเห็นจุดสีขาวเล็กๆนั้นหรือเปล่าครับ จุดสีขาวเล็กๆนั้นคือจุดที่เราต้องกดนะครับ ในช่วงปรับเทียบนี้ให้เราปรับเทียบให้ตรงกับตำแหน่งนิ้วของเราที่สุดนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาภายหลังครับ โอเค ผมปรับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกิจกรรมกันเลยครับ ให้เราเข้าไปคุยกับสมาชิกของแก๊งAratakiที่มีโน้ตดนตรีขึ้นบนหัวนะครับ
俺は荒滝豪湖祭園を始める。
กดเริ่มกันเลย
豪湖菜園開始だ。
ในหนึ่งบทเพลงมันจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับนะครับ ระดับง่าย ระดับยาก และระดับ master ให้เราเริ่มเล่นที่ระดับ master เลยนะครับ ถ้าเกิดเราเคลียร์ระดับ master ได้ถึงเกณฑ์ของรางวัลระดับง่ายและระดับยากก็จะตกเป็นของเราเช่นกันครับ มีเทคนิคอีกหนึ่งอย่างนะครับ ให้เราเปิดเสียงเกม เราจะจับจังหวะได้ง่ายขึ้นครับ ลูกกลมๆสีเหลืองให้แตะ1ครั้งนะครับส่วนลูกกลมๆที่มาเป็นแถบยาวสีม่วงให้เราแตะค้างนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกตรงๆว่าผมมั่วอยู่เหมือนกัน กดไม่ถูกตั้งหลายจุด โดยกิจกรรมในรอบนี้มหกรรมเทศกาลตีกลองโห่ร้องแห่งAratakiจะแบ่งออกเป็น 7 วัน วันละ 1 บทเพลง รวมทั้งหมด 7 บทเพลงนะครับ เราจะดองทั้ง 7 วันแล้วทำวันเดียววันสุดท้ายก็ได้นะครับ แต่ยังไงอย่าลืมเข้าไปทำกิจกรรมรอบนี้นะครับ กิจกรรมรอบนี้ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายนิดเดียวเองได้ทั้ง Primogem ได้ทั้งโมราแถมที่อัพตัวละครของเยอะแยะมากมายเลยของรางวัลรอบนี้ มีความคิดเห็นยังไงติชมประการใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ และก็ขอให้ทุกคนจับจังหวะให้ได้ จับจังหวะให้ดี ผิดจังหวะเสียฟรีขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ